สวัสดีครับเชฟอาผมมีภารกิจสำคัญมาให้คุณทำ
สวัสดีครับ
คุณจะต้อง train คุณเล้งเจ้าของร้านสากลนคร เพื่อเข้าไปแข่งขันกับเชฟกระทะเหล็ก
สบายเราอีสานเข้าสู้
ได้
นี่ฮะ
เฮ้ย
คนธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับ
เชฟอาครับ คุณจะต้อง train คุณเล้งเจ้าของร้านสากลนคร เพื่อเข้าไปแข่งขันกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เพื่อเป็นตัวแทนของคุณ และคุณจะต้อง train ให้เขาชนะให้ได้ด้วย เพราะถ้าเขาแพ้ก็หมายความว่าคุณก็แพ้เหมือนกัน เพราะนี่คือรายการเชฟกระทะเหล็กปะทะเชฟกระทะเหล็ก โดย Chef's Club by Makro ยืนหยัดให้คุณยิ้มได้ และเชฟกระทะเหล็กที่คุณจะต้องแข่งขันด้วยก็คือ เชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
ไหวนะเชฟนะไหวนะ
สบายมากครับผม
เฮ้ยดูคุณไม่หนักใจกันเลยนะครับเนี่ย
เชฟเราอีสานเข้าสู้
เฮ้ยแต่ว่าเชฟบุญธรรมนี่เขาลูกอีสาน1,000,000%นะ
แต่เชฟผมทำอาหารอีสานทุกวันครับ
<laughs> แปลว่าคุณมั่นใจ
ผมมั่นใจลูกทีมผมครับ
คุณเล้งมั่นใจใช่ไหมฮะ
มั่นใจครับ
ซึ่งวัตถุดิบหลักที่พวกคุณต้องใช้ในการแข่งขันกับเชฟบุญธรรมในรายการ Iron Chef นั่นก็คือ เนื้อวัวครับ ซึ่งในวันนี้เราเตรียมเนื้อวัวให้คุณเลือกถึง 6 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือเนื้อน่องลายพิคานย่า เสือร้องไห้ ลิ้นวัวผ้าคีริ้ว และก็ตับวัวนั่นเองครับ ซึ่งเนื้อวัวทั้ง 6 ชิ้นส่วนนี้เนี่ยพวกคุณจะต้องไปเดากันเอาเองนะครับ ว่าโจทย์จะออกมาเป็นชิ้นส่วนไหน อาจจะมีอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะไม่มีอยู่ตรงนี้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พวกคุณทั้งสองคนโชคดีนะครับ คุณจะทำเมนูอะไรเนี่ย
ร้านของคุณเล้งเขาอะเขาแบบเป็นอาหารอีสานแล้วเขามีชื่อหนึ่งที่เป็น
ครับ
signature เขาก็คือคำว่าพังโคน
ครับ
อำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนคร ซึ่งจะเด่นเรื่องของไก่ย่างพังโคน เราจะใช้สูตรของไก่ย่างพังโคนเนี่ยมาร่วมกับตัวเนื้อที่เป็นเนื้อจากจังหวัดสกลนคร คือเนื้อโคขุนพลยางคำเนี่ย
ครับ
มาเข้าด้วยกัน
เป็นไง
นี่
บวกกับเทคนิคสมัยใหม่ของผม
สบาย
อ๋อเหรอ ในเมื่อคุณเลือกวัตถุดิบหลักแล้วเป็นเสือร้องไห้เดี๋ยวผมให้คุณไปช็อปวัตถุดิบเสริม
ได้ครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเชฟหยิบเครื่องพังโคนเชฟไปเดี๋ยวผมหยิบตัวที่มันเป็นน้ำจิ้มแจ่วบองไปให้ครับไป
คุณหยิบวัตถุดิบมามากมายหลากหลายขนาดนี้คุณจะทำเป็นเมนูอะไรครับ
เราคุยกันแล้วว่าเราจะทำเป็นอีสานญี่ปุ่นฟิวชั่นเพื่อจะล้มเชฟบุญธรรม
เอ้ย
มันก็จะออกมาเป็นเมนูเนื้อย่างพังโคนกับแจ่วบองเอสปูมา
ไม่ธรรมดา ขั้นตอนแรกครับคุณจะสอนอะไรครับ
เวลาเชฟได้เนื้อสัตว์มาในเวลาจำกัด
นะ
วิธีการที่ทำให้มันนุ่มไวที่สุดเชฟต้องเอาไปทุบเอาเลยเชฟไปฟึบปั๊บ คือเราทุบเพื่อให้เนื้อเยื่อมันแตกคือเป็นการลดระยะเวลาในการหมักให้เข้าเนื้อ อ่ะ
ครับ
เรามาทำเครื่องหมักกันต่อ
มีอะไรบ้างครับ
ตะไคร้นะครับแล้วก็ตัวชีไทยเครื่องปรุงซอสหมักไก่พังโคนนะครับเป็นซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อให้ได้สีซีอิ๊วขาวจากนั้นใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ
เล็ก กับเกลือครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับพอเราส่วนผสมทั้งหมดนะครับลงโถปั่นเสร็จเราก็เริ่มปั่นเลยครับผมปั่นเลยครับ
แล้วก็ปั่นเลย ปั่นเลย
โอเค
ครับ โอเค พอเราได้ตัวซอสหมักแล้วนะครับเราจะนำตัวซอสหมักตัวนี้มาใส่ในเนื้อครับ
ครับ ไอ้คุณเล้งปกติคุณเล้งนี่สั่งของจากทางแมคโครอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วคุณเล้งได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับจากการที่ได้เข้าร่วมโครงการ Chef's Club by Makro เนี่ยครับ
ครับ นอกจากจะได้สินค้าที่ราคาถูกแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ยังได้เรียนดีๆ จากทาง Chef's Club by Makro ครับ
ครับ
ยกระดับเจ้าของร้านอาหาร ให้มีความรู้ตามเทรนด์ใหม่ๆ
ครับ
ตลอดครับ
โอ้
ใช่
แสดงว่าที่คุณเล้งเข้าร่วมโครงการ Chef's Club by Makro เนี่ยตอบโจทย์คุณเล้งมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอบโจทย์มากเลยครับ นอกจากจะได้ lean ในส่วนของค่าวัตถุดิบแล้วเนี่ยยังได้ส่วนของ
ครับ
redeem point กลับมาด้วย
โอ้แม่เรียกได้ว่าเพื่อนแท้ผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
<laughs> ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับเชฟครับ
เราก็จะนำเนื้อนะครับมาย่างครับผม
โอเค วิธีการย่างเนื้อ
นะฮะ
ในเวลาอันสั้นต้องใช้ไฟแรง เพื่อทำให้สุกแต่ด้านนอก เพื่อให้มันคงความเหนียวหนึบของเสือร้องไห้อยู่ นี
เฮ้ย่
ฮะจับทีเดียวครับ แล้วก็พอเลยเชฟลองจับดูครับ ตึ้งตึ้ง ถ้ามันเด้งเด้งสู้มือมันใช้ได้แล้วครับ
ใช่ไหมครับนี่คุณคาดหวังความสุขที่ระดับไหนครับ
ครับ medium rare ครับเชฟ ถ้าออกมาไม่เป็น medium rare เชฟเปลี่ยนโค้ดเลยครับ
ปึ๊บ
จะดีครับ
เริ่มรักกันเริ่มรักกัน เชิญครับเชฟ
โหกลิ่นหอมมากนะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ถูกไหมครับ
ครับ
แม่
นี่มีเดียมแรนะ
ถูกต้องฮะ
โอ้สีสวยจริงๆน่ารับประทาน
คนธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับ
ขั้นตอนต่อไปนี่เชฟอาให้คุณเล้งทำอะไรครับ
แจ่วบองครับ พริกเราเผาหอมเราเผาใช้เวลานานเชฟทุกอย่างทอด
ครับ
มันจะเหลือประมาณ2 นาทีเชฟก็จะได้น้ำพริกปั่นได้เลยอันนี้มีเปลือกมันนิ่มใช่ไหม
ครับ
บีบเลยครับ shortcut ครับบีบเลยครับ
ครับ
นี่ฮะนี่
ครับ
คุณต้องภูมิใจนะเพราะใครสอนก็ไม่เหมือนผมครับ
โอ้สุดยอด
วิธีการ shortcut พวกนี้พี่ๆก็ไม่รู้หรอก
น่าภูมิใจ
ผมเท่านั้นแหละครับที่รู้
นี่นะ
เพราะฉะนั้นตอนเอาไปตัดต่อจะออกทีนี้นะครับ ปรุงครับ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ยเนียนเป็นครีมเลยอ่ะ โหนี่ไม่บอกไม่รู้ว่านี่เป็นแจ่วบองนึกว่าซอสแบบฮอลันเดส
ถูกครับ เห็นไหม สิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นกระบอกเอสพูมา
ครับ
อันนี้เอาไว้ทำให้มันเกิดโฟมฟองโดยใช้แก๊ส N2O หรือไนตรัสออกไซด์อัดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเอานี้ใส่เข้าไป สวยงามอ่ะทีนี้เชฟ ปิดฝาครับ หมุนเข้าไปคว่ำหัวลงแล้วเขย่าเขย่าเขย่าครับ เขย่าแรงๆ โอเค เรียบร้อย
ตอนนี้องค์ประกอบก็ครบถ้วนแล้วใช่ไหมฮะ
ครบทุกองค์ประกอบจัดจานกันเชฟ
ได้เลยครับ
เราจะวางชิ้นงานอย่างไรให้กรรมการกินและโดนทุก element ที่อยู่ข้างใน
ครับ
นะครับทีนี้เราจะวางเนื้อ วางให้เต็มๆเข้าไว้กินยังไงก็โดน1ตัดเลี่ยนด้วย หอมแดงและกระเทียมคองฟรี กินคำไหนก็ต้องโดนครับ
นี่
แต่เราจะซ่อนทุกอย่างไม่ให้กรรมการเห็น เราจะปิดเขาด้วยแจ่วบองเอสฟูมาครับ
ครับ
ดูไม่รู้เลยว่ามันคือเนื้อพังพร
เฮ้ย
อันนี้ก็คือเนื้อโคนยางคำหมักด้วยตัวซอสพังโคนนะครับแล้วก็
ครับ
top ด้วยเอสพูม่าแจ่วบองครับผม
และนี่คือการ training ของเชฟอาร์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณทั้งสองคนไปประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันกับเชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับ ในวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ในศึกแห่งศักดิ์ศรีเชฟกระทะเหล็กปะทะเชฟกระทะเหล็ก โดย Chef's Club by Makro ยืนหยัดให้คุณยิ้มได้ แล้วรอติดตามชมกันนะครับ เย้